นะครับวันนี้ผมก็มา cast แต่เช้าเลย โอเค วันนี้จะมาพูดถึงการโหลดพวกเกมต่างๆใน เขาเรียกว่า ใน ไม่ใช่สิ การโหลดเกมต่างๆพวก Amnesia อะไรแบบนี้ครับ โอเคเราก็ต้องเข้าเว็บแรกคือจำไว้นะครับ EN เว็บนี้เป็นเว็บ EN Surf เขาอ่านแรกเลยนะครับ EN Software Download and Review โอเคเข้าไป แล้วมันจะเด้งเป็นหน้าต่าง นิดนึงนะ มันจะเด้งเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ โอเค โอ้เชิดมันจะ อีเหี้ย what the fuck แล้วคุณก็หาเกมแอปสมมติ Amnesia คุณก็กดค้นหาไปNE เว้ย นะครับทำการกดค้นหา Amnesia คุณก็จะเจอนี่เลย Amnesia The Dark D เฮียสักอย่างแหละโอเค ปึ๊บมันจะขึ้นดาวน์โหลดให้คุณครับ หรือคุณกด play แล้วก็เล่นดูว่า เอ้ย ใช่ปะวะ มันใช่คลิปที่เราจะดูหรือเปล่า ครับ แล้วคุณก็ ถ้าเน็ตเร็วก็ดู เน็ตไม่เร็วก็ไม่ต้องดูครับ เรื่องของพ่อคุณครับ โอเคแป๊บนึงนะ เฮ้ย เอ้ย โหลดช้าชิบหาย โอ้ มาแล้ว Amnesia The Dark โอเค เอ๊ะมันมีเสียงด้วย อ้าว ค้างเลย เวรกรรมเบย มันคือไตเติ้ลครับ เอ้ย มันใช่เกมที่เราจะเล่นวะคุณก็กดดาวน์โหลด เซิร์ฟ SAF โหลดไปเลย แป๊บนึงนะ มันกระตุกกระตุกหน่อย มา โปรแกรมแต่งใหม่ครับ เยส โอเค แล้วกดดาวน์โหลดทำให้มันรอ โอเค Your program is now downloading กำลังรอดาวน์โหลดโปรแกรมก็ทำการรอมันก่อนนะครับ ห้าม ดาวน์โหลด ห้ามเปลี่ยน หน้าต่างนี้เด็ดขาดมาปุ๊บทำการเริ่มปรากฏบางคนไม่ได้ใช้โปรแกรม ไม่ได้ใช้โปรแกรม Internet Download Vision นะครับ ไม่ใช่ mission แล้วมันจะหายไป ถ้าคนที่ดาวน์โหลดเนี่ย มันจะต้องหายไปนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมา ตัว step แล้วก็ Vegas Pro อะไรวะ โอเคเจอละ ทำการ เปิดกดเปิด Amnesia ออกมา มันก็จะทำการรอโหลดไฟล์หน้านี้ออกมาครับ โอเค บางที อันนี้เว็บนี้มันไม่ได้มีแต่ให้โหลดพวกนี้เท่านั้นนะครับ บางทีก็นี่ Slender เกมเก็บกระดาษก็มี มันจะเป็นตัวป้องกันไวรัสนะครับ ให้การกดเย็ดไป โอเค ผมรอโหลดตรงนี้ได้เลย นี่นะครับ มันก็จะเป็นเกมเก็บกระดาษ Slender แล้วก็ House of the Dead 3 เป็นเกมยิงซอมบี้ที่บ้านอะธรรมดา มันเป็นเกมกากๆครับ เราไม่ควรไปเล่นมัน แต่โหลดมาเล่นก็ โหลดมา cast ก็ได้ครับ โอเค แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นไฟล์นี้ โอเค ให้ทำการกด next ไปเลย บางทีใครไม่อยากดาวน์โหลดข้างบนก็ไม่ต้องกดดาวน์โหลดนะครับ ไอ้เหี้ยกดผิด แล้วก็ต้องรอทำการมันโหลดเต็ม อันนี้ก็ House of Dead ผมจะโหลด House of Dead มา cast แล้วก็ อันนี้เกมที่อะไรวะ ต้องรอมันโหลดมีไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะ เซฟไปก่อน ครับ เอ้ย กูกดผิดว่ะ มันรอโหลดนานหน่อยนะครับ Amnesia แต่ผมไม่โหลดเพราะว่าผมไม่เล่น ผมเคย cast แล้ว ถ้าผม พอเสร็จปุ๊บมันจะมีไฟล์ขึ้นมาให้เราดาวน์โหลด มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ อ้าว อ้าว อะไรของมันวะ เรียกกันรู้มาหรอ เอ้ย กูกดผิดหรือกูกดถูกเนี่ย งงละ Serve Downloader อันนี้ชื่อไฟล์ว่าอะไรวะ House of Dead 3 เออ ใช่ ถูกแล้ว โอเค มันจะเป็นนี้ แล้วก็จะมีมวยปั้มก็มี ก็คุณก็พิมพ์ไปที่ WWE นี่สำหรับ Windows 8 เย้ ไหนดูดิ ดาวน์โหลดออก แต่นี้มีรองรับ Windows 8 มาได้แล้วเหรอวะ For Windows 8 God of War 2 Trailer อ๋อ เป็นแค่ภาพ อะไรสำหรับ Win 8เฮ้ยโอ้โห เย้สำหรับ Win 8มันสวยว่ะ แต่ว่ามันได้แค่ Win 8 Win 7ไม่ได้นะครับ พอสมควรดีพอสมควร อันนี้เป็นถ้ามันเขียน trailer ข้างหลังนี่ อย่าไปกดมันนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่ภาพเฉยนี่เป็น God of War ในนี้มีโลปะวะ แต่ในนี้อาจมันบางทีก็ไม่ใช่ของจริงนะครับ GTA IV ก็มี แต่ว่ามันเป็นภาพของ San Andreas มันจะไม่สมจริง มันไม่ใช่ GTA IV 100% โอเค ที่ไม่ใช่ trailer โอ้ มันโหลดไวเหมือนกันนะก็ wallpaper ก็ไม่ใช่ทีม ไม่มีแฮะ God of War โอเค ก็มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรละ